ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ ช่องนี้นะครับพี่คือช่องไลฟ์สดพระช่องใหม่ของผมนะครับ ก็คือจอห์นวิกนะครับนะชื่อ ไอในวงการพระเครื่อง <laughs> รุ่นใหม่นะครับอ่ะอันนี้ผมแต่งตั้งขึ้นมาเอง ผมฝากช่องใหม่ด้วยนะครับพี่ๆตอนนี้ช่องเก่าผมโดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สาเหตุแบบ อย่างที่พี่ๆคิดนั่นแหละนะครับ นะผมฝากติดตามช่องนี้ช่องใหม่หน่อยนะครับ ก็ จะเน้นพระ หลักแล้วก็พระบ้านนะครับ มี2รายการนะครับ พระในช่องผมนะครับ ก็จะมีพระย่อยแล้วก็พระหลักนะครับ พระหลักส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่เกี่ยวกับพระนะครับ ที่ลงในช่องนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ พี่ๆ ขนาดตอนถ่ายคลิปเนี่ยผมยังลนๆเลยเนี่ย คือแบบ กลัวลูกค้าหายนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ บางคนเนี่ยพระยังฝากอยู่กับผมเต็มเลยนะครับ นี่ ยังฝากอยู่กับผมเต็มเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ TikTok ผมบินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกค้าเขาเข้าใจผิดเดี๋ยวหาว่าผม ฝากพระไว้กับผมแล้วผมหนีหายไปลบบัญชีทิ้งบล็อกอะไรเงี้ยผมก็ลูกค้าคิดแบบนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วผมไม่ได้หนีไปไหนนะ คือ TikTok ผมบินนะครับนะถ้าลูกค้าท่านใดที่รู้จักช่องผมนะครับ ช่องจอห์นวิกนะก็กลับมาติดตามช่องใหม่ผมหน่อยนะครับพี่ๆนะผมกราบละนะครับโอ้โหผมเสียดายช่องเก่ามากนะครับ ทั้งคลิปดังทั้งคลิปไม่ดังทำคลิปเกี่ยวกับพระเครื่อง ให้ความรู้พระเครื่องเกี่ยวกับพระหลวงพ่อกวยนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะคือหายหมดเลย ผมต้องมาเริ่มใหม่หมดเลย นับจากศูนย์ใหม่หมดเลยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจพระเครื่องผ่านไปผ่านมามาเจอคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับพี่ๆนะครับ โอ้ยพูดอะไรไม่ถูกเลยว่ะ นะครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนอกจากคำว่าฝากกดติดตามผมหน่อยนะครับ พี่นะขอร้องแหละนะครับ โอ้โห ช่อง TikTok บินไปเนี่ยปกติผมจะเห็นแต่ช่องอื่นเขาบินกันนะครับ ไม่นึกว่าตัวเองก็จะบินเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เตรียมช่องสำรองไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะครับ ช่องนี้จริง ๆ แล้วมันเป็นช่องที่แบบเอาไว้เล่นเกมนะครับสำหรับผมนะเอาไว้เล่นเกม เอาไว้ stream เกมอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ต้องเอาช่องนี้มาเป็นช่องไลฟ์สดพระนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เตรียมช่องสำรองอะไรไว้เลยนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ ที่สนใจพระเครื่องหรือว่ารู้จักผมอยู่แล้วนะครับ ก็มาติดตามช่องใหม่ผมหน่อยนะครับนะครับ ผู้ติดตามผมน้อยมาก ผมกลัวลูกค้าไม่เชื่อถือนะครับ จริงๆแล้วช่องหลักผมมันเป็นอีกช่องนึงนะครับ ชื่อจอห์นวิกเหมือนกันรูปโปรไฟล์เดียวกันนะครับ แต่ตอนนี้มันบินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ ช่องนั้นบินไปมันเหมือนตัดแขนตัดขาตัดช่องทางการทำมาหากินของผมไปหมดเลยนะครับ พี่ๆท่านใดที่มาเจอคลิปนี้ฝากกดติดตามผมหน่อยนะครับ พี่นะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันก็ได้ครับพี่ นะครับ เข้ามาคุยเข้ามาทักทายกันได้ตอนที่ผมไลฟ์สดนะครับ เป็นกำลังใจให้ รุ่นใหม่หน่อยนะครับ พี่ๆนะช่องพระช่องใหม่หน่อยนะครับ พูดผิดผิดถูกๆเลยตอนนี้ลน อ่ะสุดท้ายนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ พี่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ